ครับผมอันนี้คือ บรรยากาศรอบๆบ่อนะผมตกเอาสปิวเปอร์มาตก อาหารนี่เป็นไผ่เขียวผสมอาหารปลานิลนะผม เป็นบ่อหมู่บ้านนะผม แต่เขาให้ดักตะข่ายได้ มีปลาขึ้น ตรงมุมนู้นนะครับผมฟองขึ้นเลย นี่ตรงนี้ก็ขึ้น นั่งใต้ต้นไม้ อากาศร่มๆหน่อยนะครับผมไม่ไหวครับผมข้างนอกร้อนมาก แดดแรงนะครับผม ก็ตามลุ้นดูว่าจะได้ปลานะครับผมเม็ดขึ้น เม็ดปลานะครับผม ครับผมก็ตามลุ้นดูว่าจะได้ตัวไหมนะครับผมกับสปิวเปอร์ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านนะผมสวัสดียามสายๆครับผม <laughs> ครับก็ อากาศร้อนนะผมก็แวะมานั่งใต้ต้นไม้เย็นๆครับ มานั่งตกสปิวเปอร์นะผม ก็ไม่ค่อยได้ออกหมาย เผื่อมีตัวให้นานาได้รับชมกันนะผม ก็เป็นบ่อธรรมชาตินะผมเป็นบ่อหมู่บ้าน
Okay.
บ่อนี้ตั้งอยู่บ่อนี้อยู่อำเภอเสิงสางนะผมจังหวัดนครราชสีมานะผมนะ ก็อากาศร้อนนะผม <laughs> นอนไม่ได้นะผมก็เลยมานั่ง เล่นนะครับ ก็เลยมานั่งเล่นดูเผื่อมีตัวให้นานาได้ชมกันนะครับผมนะ <laughs> ครับตามชมครับผม มาสไตล์แบบชิวๆนะผม
Okay.
ไม่ต้องอะไรเยอะ มีปลาขึ้นนะผม มีปลาเข้าอยู่นะผมมีเม็ดขึ้นนะครับผม เนี่ยครับผมแต้มแรกมาแล้วผม <laughs> เป็นปลาหมอนะผม ปลาหมอโอ้ยขอใหญ่ด้วย ต้นขอใหญ่นะผมเต็มปากเลย แต้มแรกครับผม <laughs> ปิดกล้องไปนะผม เอากระชังผืนน้อยมาครับผม เป็นปลาหมอ ดูฝูงปลาซิวครับนะ <laughs> ดูฝูงปลาซิวปลาซิวทั้งนั้นเลยครับนี่ ฝูงปลาซิว โอ้โห สุดยอดจริงๆแดดจ้ามากเลยครับผมนี่ช่วงบ่ายโอ้ยอากาศร้อนมาก ไม่รู้จะไป หลบที่ไหนแล้วผมเนาะโอ้ยแดด แดดร้อน ร้อนนั่งหลบอยู่ใต้ต้นไม้นะผม ร่มก็เอากลางไม่อยู่ครับ ร่มก็เอาไม่อยู่ครับผม ร้อน
ครับนานะก็ พอแล้วนะผม แดดร้อนนะครับ ก็ปลาที่ได้ครับผม ได้ปลาหมอหนึ่งแต้มนะผม <laughs> เอ้ยแทบจะไม่เห็นแล้วเดี๋ยวผม เป็นปลาหมอนะครับยังไม่ตายนะผมเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ ก็กำลังงามๆเลยได้สัก5 แต้มนี่ พอทอดแล้วนะครับผม ดันเข้าตัวเดียวเดี๋ยวปล่อยปลาครับผม
ครับผมนี่ ปลาที่ได้นะครับผมตัวเดียวก็จะปล่อย กลับคืนนะครับผม ตัวเดียวก็ไม่รู้จะทำอะไรกินนะครับ
ครับนะก็พอแล้วนะผม ก็มานั่งเล่นชมบรรยากาศ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวค่อยมาแก้มือ เอาหลิวมาลองเล่นดูนะครับผม ว่า ตอน ช่วงแรกๆนะผมช่วงแรกๆก็มีเม็ดขึ้นเยอะเหมือนกัน แต่วัดไม่ติดนะผมไม่รู้ว่าเป็นปลาเล็กหรือปลาใหญ่ครับ ก็เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวมา ลองนั่งอีกรอบนะครับผมลองนั่งอีกทีนึงเอาหลิวมา เล่นดูนะครับผม ครับก็เดี๋ยวก็จะเก็บของกลับแล้วนะครับนะ หากชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหมายเลย ครับผมลาแล้วครับผมสวัสดีครับ